ครับพี่น้องครับเขาจะบอกว่าคืดฮอดไลท์นับมือยุงมุ่งมากคือหากภัยคืดไปไลท์นับมือพอ พอแล้วว่าอยากเห็น หวัสดีครับผมหวัสดีพี่น้องปายสู้ขู่ทุกคนครับขอต้อนรับกับตัวโจของการรีวิว รถบ้านคุณภาพดีราคาถือคือเก่าเหมือนเดิมครับกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นมือนีเอาเจ็ดที่นั่งนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเอาไว้แบบอ่าเรียกได้ว่าเอาไปเที่ยวแบบครอบครัวนะครับพี่น้องเดินทางนะครับทั่วประเทศไทยไปได้ทุกทิศทั่วไทยนั่นเองก็คือ Toyota Avanza ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสอง ตัว หนึ่งจุดห้า เอส สวยสวยพี่น้องคันนี้นะครับเดิมๆเลยน็อตว่าขยับนะครับสีมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้เนื่องจากนะครับพี่น้องนะครับได้มาสดๆร้อนๆยังไม่ทำอะไรเลยล้างมาแล้วก็นำมานะครับเนาะถ่ายให้กับพี่กับน้องได้รับชมกันนะครับแบบสดๆบทไม่มีกันเลยทีเดียวตรงนี้นะครับโดยร่วมสีสวยรอบคันนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถไม่เคยชมโจรหนักในใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีคว่ำไม่มีหงายแน่นอนตัวนี้มาพร้อมกับยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสอง งามๆเต็มสุ่มเต็มล้อแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นอ่าล้อของมิชลินนะครับเนาะปี สองพันยี่สิบสอง ใส่กันเงาๆกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับสีสวยรอบคันกันเลยบอกเลยว่าผู้ใดหาใส่การใช้งานแนะนำกันละกันคันนี้นะครับกับรถเจ็ดที่นั่งนะครับเล็กๆนะครับผมไม่เล็กนะครับ <laughs> แอร์เย็นฉ่ำนะครับเรียกไม่บ่ลอยบ่ไหลหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลภายในสวยใสนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับภายในสวยนะครับรถน่านั่งน่าใช้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่สำคัญประหยัดน้ำมันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับไปกันไวๆพี่น้องนะครับไปกันแบบเร็วๆนะครับท่านใดที่อยากจะหารถใส่การใช้งานแนะนำกันละกันคันนี้บ่ผิดหวังกันเลยมาพร้อมกับกล้องหลังนะครับกล้องถอยนะครับ Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อปสุดมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดตัวนี้อาจจะจะถอยตามถังขยะนะครับสเกิร์ตเลยออกสเกิร์ตเลยหลุด <laughs> นะครับให้เห็นห้อยดิบๆกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เดิมๆครับน็อตไม่ขยับน็อตไม่ขยับเดิมๆเลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับอ่ะมาดูฝั่งทางนี้กันนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องปองปายหาอยู่บ่ผิดหวังกันละกันคันนี้มาเลยมาเลยรับเอาจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับไม่ผิดหวังกันเลยคันนี้กับ Toyota Avanza นะครับความสุขที่เอื้อมถึงความสุขที่ให้กันได้ตรงนี้นะครับกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นส่งตรงให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะผ่านทางมือถือนะครับบอกเลยกันแล้วแต่เพื่อนเหนือเพื่อนใต้ครับอยากจะมาทดลองครับเรียนเชิญกันละกันรถจะอยู่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเก้าสี่ สองเก้าสามห้าครับนี่ครับเบิ่งเอาเด้อ ครับศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สองเก้าสามห้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไวๆในคลิปเดียวก็แล้วกันครับอ่ะมาเบิ่งของเครื่องกันก่อนจะไปทดลองครับครับพี่น้อง นี่ครับเร็วๆเราต้องทำอะไรเราต้องรวดเร็วทำอะไรเราก็ต้องอ่าเรียกได้ว่าช้าช้าบ่ได้ครับช้าบ่ได้กินหยังเพิ่นว่า <laughs> ต้องตื่นก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นเด้อนี่ครับสวยๆครับเครื่องดี เครื่องดีมากนะครับนิ่งๆเดินนิ่งเดินเรียบลองแล้วมากกว่าห้าร้อยห้าร้อยกิโลผมลองแล้วเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งเอาน็อตบ่ขยับครับน้ำบ่ดันควันบ่ไหลทางไกลสบายสบายวะพาทดลองขับกันจากนาทีกว่าๆพี่น้องเนาะนะครับ อ่า มาในห้องโดยสารของเจ้า Avanza นะครับคันนี้ เรียกได้ว่ารถสวยรถงามเกียร์ออโต้ขับขี่ง่าย นะครับระบบไฟใส่งานได้ครบครับ ก็จะเป็นหน้าหลังซ้ายขวานะครับพี่น้องมีกล้องหลังเออมีกล้องหน้ากล้องหลังให้พร้อมเครื่องดีบอกเลยว่า เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายแน่นอน นะครับหาอยู่บ่ผิดหวังกันละกันคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่เบิ่งเอา นะครับอยากจะใส่การใส่งานแนะนำกันละกันคันนี้ Toyota Avanza รถยนต์เจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะครับที่ไม่เล็กนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนครับมหอดสองแสนครับพี่น้องสกิปสสกิดเบาๆคันนี้ไม่ถึงสองแสน <laughs> อ่ะเมืองเอาตรงนี้ครับ อ่ะผู้ใดที่อยากจะสัมผัสอยากจะทดลองขับเรียนเชิญกันละกันครับไม่ผิดหวังกันเลยนะครับพี่น้องมาเบิงมาแย่งมาสัมผัสกันนะครับรถจากยุทธบุญมาเป็นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นพร้อมที่จะรับใช้ท่านทุกท่านทั่วประเทศไทยตรงนี้ขอให้ท่านมีความสุขพบกันในคลิปหน้าเมื่อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ